112ฮิตาชิ 4519นะครับ
โปรดมาพักที่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่สถานีตกลงสถานีชุมแสงต่อเลยจากขบวน
ปตท2ปิดท้ายนะครับ
สิ่งของสัมภาระ
โอ้วันนี้มาแรงเว้ย
ให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
เมื่อเช้า 4518 พอมา112 4519
ขบวนรถที่ชานชาลา ขบวน เร็วเที่ยวล่องขบวนที่112ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มีตัวโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งตามแผ่นที่นั่งที่ระบุหมู่ตัวโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตัวโดยสารรถเร็วขบวน112โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
พี่พนักงานลง1คน
ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีเวลา 12:03 น.ค่ะ
เมื่อไหร่จะได้นั่งสักทีเนาะอย่านั่งใจจะขาด นะครับโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับคนจะ ออกจากกรุงเทพกันใช่ไหมส่วนเราไปเที่ยวในกรุงเทพ นะครับ ก็ถ้าไปกรุงเทพก็จะมีบรรยากาศมาให้ดูนะครับนะ ปีนี้สงกรานต์เนี่ยจัด 21 วันนะครับจัดตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 21 เมษายนนะครับนะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับ เรียกว่าอะไรอะ องค์การยูเนสโกนะครับนะถ้าผิดขออภัยเนาะ มอบประกาศนียบัตรนะครับนะอารมณ์ประมาณนั้นว่า วัฒนธรรมของไทยกระทงเอ้ยไม่ใช่สงกรานต์เนี่ยเป็นที่แบบว่า ยอมรับไปทั่วโลกนะครับ เดี๋ยวรอดูกันเลยว่าจะได้ไปไหม เวลานั่งรถไฟดีมันก็จะประมาณนี้แหละ ออกแล้วครับ
ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่112ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีทับกิจปากน้ำโพนครสวรรค์หนองโพและบ้านตาคลี เป็นสถานีต่อไปตามลำดับการเดินทางโดยรถไฟ และหวัง
ออกได้ฮะ
ยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทย จะมีโอกาสได้รับใช้และบริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ถ้านั่ง112เนี่ยขอให้โดนคันที่12เพราะว่าที่นั่งมันโล่งกว่าคันที่3 5 6ซะอีกนะครับ เพราะว่าขึ้นมาทุกครั้งโดนคันที่5ตลอดเลย